สวัสดีครับ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักต่างวัยครับผม วันนี้ ทานข้าวเย็นนะครับ อันนี้ผักแม่บัวครับ ไก่ทอดครับ
ซี่โครงหมูทอด
แต่นี่แม่บัวกินได้ครับผมกิน แต่กินเยอะไม่ได้ ไม่ได้ห่วงนะครับ เพราะว่า แกมีลูกสามสิบสองอย่าง อ้าวอยากเฉยๆโอเคครับ พอสามหลับ จะได้รักหลวงรักหลวงมากๆ โอเคครับผม สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
มาเด้อค่ะ กินข้าวมื้อเย็นด้วยกันจ้า สองตายายคู่นี้มีแต่กิน ก็กินไปตามเวลาค่ะ เช้ากลางวันเย็น
ไม่เข้าช่องมัน มันตัดยากจังเลย เพราะมันไม่ใช่เนื้อไก่ <laughs>
มีเสน่ห์อีกแล้ว
รักจังเลย
จะให้แม่บัวกินอะไรต้องเติมเสน่ห์ก่อน
นะต้องใส่ก่อนแหละนะ แต่การแม่บัวกินไม่ได้จ้ะ ถ้าแม่บัวกินแล้วมันจะปวดขาทันที
อืม ตอนน้องจ๊อบเขาจีบแม่บัว ทำงานอยู่นู่น อยู่ห้างที่กรุงเทพ จะเป่ามนต์มาใส่แม่บัว
อืม
เป่ามนมาทางโทรศัพท์ ขอบคุณค่ะ อร่อยจังเลย อร่อยไหมคะผักต้ม
อร่อยมากๆเลยจ้ะ
นี่เขากินยอดมันถึงจะอร่อย ยอดยอด ให้มีดอกเหลืองๆด้วย
ก็คงไปหาเองนะ
หอมอยู่ทอดไก่เมื่อก่อนนั้น คุณแม่กิน กินส่วนเท้ามันอะทอดแล้วก็มาจิ้มน้ำจิ้มอร่อย แต่เมื่อสิบกว่าปีนู้น หลังจากนั้นมาก็ไม่กิน กินแล้วปวดแข้งปวดขา ปวดมาก ปวดมึนชา เลยไม่กิน แต่พอเจอไก่บ้าน ข้าวแกงอ่อม ข้าวต้มใส่ใบมะขามนั่นทนไม่ได้ต้องกิน กินแล้วก็มาทรมาน แต่นานๆกินที กินแล้วก็มาเจ็บปวดที่หลัง แต่ต้มไก่บ้านนะมันอร่อย หรือว่าแกงใส่ฟัก ฟักทองแบบนี้อร่อยมาก
มา มาเด้อค่ะมากินด้วยกันนะครับผม
เอฟ ซี บอกว่า ต้องมีน้ำด้วยมาซด จะได้คล่องคอ ทีนี้เราไปข้างนอกมามืด ทำไม่ทันค่ะ แต่กลางวันเราก็ซดแกงจืดไปแล้ว คนละถ้วย แกงจืดวุ้นเส้นใส่กระดูกหมู กินแทนข้าวเลยค่ะ ไม่กินข้าว
สวัสดีครับผม
ไม่ค่อยหิวกินมะม่วงเยอะ มะม่วงลูกใหญ่มาก มะม่วงแก่อมเปรี้ยวอมหวานอร่อยสับสับสับแล้วก็มากิน กับพริกเกลือ น้ำตาลหน่อย ได้อิ่มค่ะ
สวัสดีครับ
มาเลยจ้า กินข้าวเย็นด้วยกันจ้า อร่อยค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับ
ทานเผื่ออยู่จ้า มาอร่อยด้วยกันค่ะ แม่คิดเอง
พอได้นะครับ สินค้าด้วยกันครับ
เลยจ้ากินข้าวกับแม่บัวน้องจ๊อบค่ะ หนีไม่พ้นหมูไก่ น้องจ๊อบก็กินเป็นแค่นี้ค่ะ แล้วแม่บัว กินปลา กินผักกินน้ำพริกค่ะ ตอนที่อายุสามสิบกว่าๆกับสี่สิบเนี่ยมันกินได้ กินไก่เป็นตัวตัว กินกุ้งเป็นกิโลกิน ปูเป็นกิโล แม่บัวอยู่ใกล้ทะเลตอนนั้นช่วงอายุสามสิบกว่าๆกินมาหมดแล้ว อะไรก็อร่อย แต่น้องเจ้าเขาเกิดที่หลังเขายังกินไม่อิ่ม
อากาศหนาวหนาว
อืม แต่ไม่ใช่ว่าไม่กินหรอกปูปูนานๆกินทีค่ะ ยังไม่คุยไม่หยอกเพื่อนๆเลย ผักต้มแม่บัววันนี้อร่อยมาก อ่อนจากโคนถึงปลาย ผักกวางตุ้งค่ะ เริ่มออกดอกนิดๆ
เอ็มแล้วจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เป็นยังไงบ้าง เอ็มยังจ๊ะ
กินแล้ว
อันนี้แหละเขาบอกว่าวิธีมีแฟนเดทเนี่ยต้องดูแลบ้าง เนาะคนเราเนี่ย แค่นี้ดีแล้วยังครับผม เอฟ ซี ดูแลแม่บัวประมาณนี้ ได้เลยเนาะ โอเค อ่าฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่มาดูแลฉัน
ทำตาหวานๆด้วยจ้า <laughs>
น้องจ๊อบเขา <coughs> ชอบคนพูดเพราะพูดหวาน
โอ้ยยังไม่รอเลยอะ
อืมแม่บัวเป็นคนบ้านนอกพูดหวานไม่เป็น
คนกรุงเทพนะต้องพูดหวานอยู่แล้วใช่ไหมครับ เอฟ ซี ครับผม
เอาใจใครก็ไม่เป็น
ถ้าพูดไม่ได้เนี่ย stop เขาขอ
<coughs>
<coughs> ขอโทษด้วยขออภัยต้องอย่างนี้บ้าง
จ้าขออภัยค่ะ
น่ะน่ะน่ะ เออนั่นนะ อ๋อไหนแล้ว อืม <coughs> จะถึงปากแล้ว แม่บัวยังไม่โตนะครับ sorry ด้วยนะครับ ขี้มูกถึงปากแล้วยังไม่เช็ดอีก เขาให้แสดงข้างเดียวสองข้างเขาไม่ให้แสดงนะครับผม
ก็คนแก่เนาะ
มันไม่แก่แล้วประมาณนี้ โน่นเก้าสิบปีถึงเรียกว่าคนแก่
เอา อุ๊ย
ประมาณนี้ยังมีแฟนเด็กอยู่เขาเรียกว่ายังมีไฟแข็งแรงอยู่จ้า
ไฟไม่มีไฟมอดตั้งนานแล้ว
ถ้าไฟคุณไม่มีแล้วคุณจะเดินทางมองทางได้ไหม คนแก่ได้นี้ไม่ใช่นะ
เอา
เออนั่นเขาเรียกว่าคนแก่
เหรอ